พี่น้อง เอาบาดนี้
สบายดีจ้า
น้องนุ่งไป
สมัครไก่เลยเนาะ ตั้งกล้อง
คั่วเด็กน้อยบ่ พอใส่เลนส์เล็กหนึ่ง มันก็เบิ่งพอดีงาม พ่อบ่ได้เอาเลนส์ควบ เลนส์นี่มันโตใหญ่อยู่เด้อ เอาถ่ายไกลมันโตใหญ่กว่าใบนี่ดอก แต่เลนส์นี่มันนี่โตพอดีงาม
เจ้าเห็นบ่ไอ้เพชร ถุงอันมัดผมอีมานาหน่อย
ถุงมัดผมเขาไว้
จะเอาไว้ใส่
เอาเทียบเล็กหน่อยว่า
อัน เบิ่งดู เบิ่งดู
บ่เห็นนะ เห็นแต่ไก่แห้งเลย มื้อนี้ก็สิพาน้องไปหาล่องแถวอีสานเฮาเรื่องเลย ฝากติดตามและเป็นกำลังใจสองครอบครัวสามครอบครัวเลยพี่น้อง
ว้าว ว้าว ไปแล้ว เออ นั่นแหละ เอามา
วันนี้ติดเรื่องลุงเด้อ
หนังลุงเด้อ ทางหน้าเด้อ
แต่ผิวเพิ่นดีดีเด้ คนเวียดนาม หรือว่ากาหน้ามีเชื้อสายเวียดนามหมด
เสื้อแก้ว
เออ ไอ้ว่าต้องมีเชื้อแก้วเชื้อหยังเด้อกาหน้า เพราะว่ามันตามันก็บ่งบอกเลย มันบ่แม่นอันเฮาแท้ปานใดเด้ ตาเขามันนั่นออกไปทางเวียดทางอันนั้น ทางแก้วเลยพี่น้อง น้องเมฆนี่เราเป็นหนุ่มเวียดได้เลยเห็นบ่
เมื่อยนำคนบ่มีกระดูกนี่ดอก จักมันสิพิงกูเฮ็ดหยังกระโดด
โอ้ย เด็กน้อยเนาะ เขาเป็นในกระเรียนของเขาน่ารักอยู่เด็กๆ มันจะผู้ใหญ่ บ่ลืมเด็กน้อยแหละ มาว่าให้เด็กน้อยได้ ผู้ใหญ่สั่ง
รู้แม่สิมัดให้มันระบบงามเลยนะ
สั่งพ่อสั่งแม่เขาน่ะมาลงลูกเป็นบ้าเนาะ
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ได้
ใส่เสื้อแขนยาวอยู่บ่ลูก
มันหัวมันใส่มันเนี่ยบ่
มันหล่อๆ เลยว่ะ เอาไปมาตัวใหญ่ธรรมดาพี่น้อง
ตัวใหญ่กว่า
โมเมนต์น้องลุงอุ้มบ่ได้หรอบ่ อุ้มน้องบ่ได้หรอ
เอื้อยน้อยกว่าหมู่
เออ เอื้อยน้อยกว่าหมู่ แต่ว่าหน้าเราเนี่ยผู้ดีเด้อ นางลุงมาใหญ่มาก แล้วตาหักเนี่ยนางลุงน่ะมันใหญ่มาก สั่งแต่ว่าเพิ่นนั่นต้องกินหลายๆ ให้มันโตใหญ่
นมจะตัวนี้
เพิ่นน้ำหนักเท่าไหร่ละอ้นเดี๋ยวนี้
14 ครึ่ง
อ๋อ แล้วน้องลุงแกเนี่ย
น้องลุงบ่ 20 โลนี่แหละ
แม่น่ะ 19 แล้วเด้ สิหนักส่ำเอี้ยเลยกันว่ากัน 19 20 บ่ได้หัวแม่ง
20 21 บ่ ประมาณนี้
เอาน้องเมฆ ไอ้คือยังโตใหญ่กว่ามานะ คือสิน้ำหนักหน่อยแท้ บ่แม่นบ่ได้สั่งโดนละบ่
เขาก็ตามอายุ ไอ้เพชรจะเป็นบ้า
อันนี้ซัก อันนี้
มัน 16 แล้วน้องเมฆนี่ 16 17 โลแล้วล่ะ บ่แม่น 14 หรอก แต่น้องมานะก็ยัง 18 19
อ๋อ 3 ขวบก็ส่ำนี่แหละ 14 15 นี่แหละ
บ่
14 15 โล
ประมาณนี้แหละ
มาหน้าสร้างล่าสุดตอนนั้น17บอกมน
นี่ก็บ่เกินดอก18
เออ 17 18 ประมาณนั้น
มันก็มาตรฐานอยู่
มันบ่สแต็กเข่า
อืม
มันบ่กินเข่า
น้อยปกติอยู่14-15 โล
เออปกติแต่ว่าไอ้มองจากว่าสายตาห้องผู้ใหญ่เนี่ยนะ น่าจะ17
ต่อให้มันเรื่อยๆผมมัน
อันตามธรรมชาติได้พี่น้องพออยากให้พี่น้องเห็นว่าแต่ละมือว่าคนมีเด็กหน่อยเนี่ยมันบุญทำใดให้พี่น้องเบิ่งเอา จังซี่ล่ะที่ว่าเม็ดบ่เคยถ่ายทอดให้เบิ่ง ก็สิออกมาเป็นคลิปหนึ่งของเขา <laughs> ว่าเอาบุญทำใดพี่น้องเพิ่นน่ะเออมื้อเช้านี่เพิ่นย่านนั้นรถลองทำท่าเฮ็ดเบิ่งเป่าอันนั้นแหมเพิ่นบ่เคยเห็นมันย่านมันแล่นหูลูกเออเป่าได้ลองเบิ่งบ่ยายให้เบิ่ง เบิ่งเด้อ <laughs> มันย่านเด้ย่านมาหูลูกเลยเด้
กดขึ้น ตอนนี้ตั้งแต่มานานนี่น้อยไม่ได้ซื้อตอนนี้ป้าคุ้มแพง 850
เออ ครับครับ เพิ่นงงว่าแม่นหยังว่าเพิ่นก็สิว่า
850ตั้งแต่มานานนี่น้อย5 ปีแหละเครื่องใดตัวนี้5 ปี
<laughs> ย่านเด้พี่น้อง เออ
อามานาคือเป็นโคดในคอ
ฮะ ก็เสียรายตัวนี้มันก็ใส่เท่แต่ว่าก็ใส่คือ
แม่คือเป็นโคดโอ้เป็นน้ำครีมอาบน้ำนี่บ่จัก
แต่แม่มันเนี่ยเพิ่นอยากเล่นเด้คน เพิ่นอยากหยอกอันปลาม้วนเนี่ยเพิ่นย่าน
เป็นน้ำครีมอาบน้ำเชย สงสัยอันไปใส่ครีมอาบน้ำของผู้ใหญ่เนี่ยมันแพ้
เออ
เป็นโคดในคอ
อันป้า บ่ของเงินหลายอันมีคอมเมนต์หนึงอยู่ในช่องน้องอ้นพุ่นดอกว่ามันช่องข่อยดอกเขาไปเห็นเขาไปเล่นในช่องน้องเขาเลยไปเห็นคอมเมนต์เนาะพอดีเสือที่เว้าได้คลิปนี้พอดีพี่น้อง
นะ ไหนดูซิมัน
เพิ่นว่าให้น้องมี <laughs> ให้แม่เขาตอบเองแม่เขาที่ตอบเป็นนะโมเจ้าเห็นไปในคอมเมนต์เจ้านะ
ตอบนั่นไหน
อันหลานก็ปัญญาอ่อนอยู่ป้าก็ไปตัดให้มันปัญญาเออไปเลยวันนี้มาสั่น
ปัญญาอ่อนก็ช่างมัน
เจ๊จะว่าหลานไส้ก็แบบนั้นมันปัญญาอ่อนอยู่ไสมันหลุดหูนะมันจะคว่ำก็ดอก เออโน่นเนาะ
มึงอะไรปัญญาอ่อนมึง
พ่อว่าเจ้าปัญญาอ่อนบ่ลูก
เออ ขอว่าผู้ใหญ่มาลื่นเด็กน้อยก็ยังว่าไอเห็นคอมเมนต์หนึ่งในคลิปเจ้าเด้เจ้าเห็นบ่
มึงอะ
เพราะว่าลูกคอยปัญญาอ่อนเนาะ
เออเพิ่นว่า
มึงอะไรปัญญาอ่อนมึงแก่แล้วยังไม่รู้จักความเลย
เออ เพิ่นว่าหลานก็ปัญญาอ่อนอยู่แล้วป้าก็ไปตัดให้มันเลยดูเออเลยเพิ่นว่า ก็ยังเห็นอยู่เนาะผู้เบาเนาะอ่อนเนาะ โอ้ยปัญญาอ่อนที่ไหนมันหล่อๆแต่ร้าน
เว้าแล้วแหละมันจะไปหามปากเขาได้
เออ
โอ้ช่วยแล้ว
เดี๋ยวท่านสิเว้าโลนเนาะ
โอ้ยก็สวยแต่เด้เอาเอื้อยก็สวยน้องก็เท่อะบัดนี้ไป
เออ แต่ว่าเมียปลามุ่นไข่เนี่ยเรามักเปียผมเป็นเนาะเห็ดที่กระบอกแบบนี้นะ ให้ลูกเป็นพี่น้อง
จริงลิกจอกหลอกเลยเพิ่นเป็นเว้าเป็น
อันนั้นก็หลานสาวข่อยพี่น้องเป็นสาวแล้ว
จ้า
หาผัวให้แน่พี่น้อง ขายเองอะไรก็ได้รีเนาะ
บ่ยากหรอกอันนี้แต่เฮือน
ไอ้แม่นเป็นผู้ชายนี่ก็คือว่าปั้นหำตาก
เอาไปหาอันน้ำปั่นหูมาดูทางสัตว์นี่บ่
ลิลลี่นะเป็นผู้ชายในปั้นหำตากเลย
ปันทำตา
เพราะว่ารอหน้าคมค่าย
ไพ่ก็อยากให้ไพ่ก็อยากได้น้ำบัดนี้เนาะ
เอออีดีเนี่ยเอาไปลองเป็นผู้ชายเลยคนรูปรอดิ
มาปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่เขาก็ว่าเสร็จแล้ว
เออ เฮ็ดเป็นเจ๊จ้อยแล้วเฮ็ดเป็นผู้ชายบ้านๆเลยคน
อุ้ยอย่ามาบอกได้รั่นได้
ดูดีเลย เพราะว่าเรามีจมูก
ข่อยก็ อยากได้คือกันเลย
เราได้ทางพอแล้วเนาะทางไอ้ขาวไอ้ขาวเนี่ยไอ้ขาวตอนมาก็สิรอได้พอนั่งขิงน่ะ ไอ้เมืองเล่าน่ะ
แม่มันก็งามแต่กี้หลานมันไม่ได้เป็นแนวนี้
เออนางขิงเรา
กี้มันเป็นสาวกับผู้งามโลดหน้าตามันเป็นตะแพง
การเป็นผู้ชายนี่คือรูปรอแต่ว่าเราเป็นผู้สาวอะไรงาม
หน้าตาคือคิงนี่แหละคิงเอาเบิ่งไปเบิ่งมามันคือแม่มันน่ะ
คือแม่
เดียวกันเลย
แต่เรามีจมูกลิลลี่เราจมูกคม โอเคพี่น้อง
จะพากันถ่ายกันอยู่ในบ้านแล้วก็พ่อใหญ่เพชรก็ ออกมาแล้ว
พาพี่พาน้องไป
มวนน้องจริง
หาเข็ดปิกนิกเข็ดข้าวกินพี่น้อง
ๆมีน้องปลอมนำบอก
ฮะ
น้องจริงๆมันวะ
<laughs>
น้องจริง
น้องจริงๆน้องเมฆเหรอ
ๆน้องจริงๆแฮะนี่นะ
ฮะ น้องเมฆปะ
เออน้องจริงๆนั่นแหละ ไม่ใช่น้องปลอม น้องจริงๆแม่นาว่ะ
น้องจริงๆน้องเมฆ
น้องจริงๆน้องอีหลีอีหลอนี่แล้ว
ฮักน้องมาเลยนะน้องน้อง
หักแล้วที่ได้อยู่ด้วยกัน
นี่บ่
อยู่ด้วยกันแล้วบัดนี้
น้องอีหลีอีหลอไม่ได้น้องธรรมดาเลย
ป้ามนกับสิได้ดุกแต่ดึกดึก
เอ้ยยังว่าน้องจริงๆว่าซั่น
หนึ่งเขาหนึ่งน้ำ มาหน้าน้อยเอาไปโรงเรียน
ฮัก ฮักน้องเนี่ยฮักแต่ว่าหังอยากหยอกมันเป็นเงินนะนะเพิ่นนะ ใส่มันเอาไปอย่างนี้หมดดังนี่
เออไปหลีค่ะแล้วมานี่เนี่ยมาโผล่ดู
เออ
ได้เสือลายสก๊อตของเอื้อยเสือนี่จ้ะ
ถ่ายทอดกันไปแหละเนาะเห็นอะไรเสือกับเสือ FC ได้อันนี้ไงพ่อแม่ก็
เริ่ มเคินแล้ว
นั่นนะ
เคินเลยก็จะเป็นของออโต้แล้วกันอีกอะ
เออ
อ๋อปกติตัวไอเห็นมันทายกับแม่มันก็กินเก่งกว่านี้เนาะ
ว้ายขามันสำกระบุงนี่
เออ
กินเก่งเด้อ
ลูกอีอ้นมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เออกินเขา กินเขาเก่งๆเลยพี่น้องข่อยเบิ่งในคลิปแม่
ลูกอ้นน้อยนะตัวใหญ่บัดทุกคนลูกมันป๊า
จักแม่เพิ่นไปจำอีหยังป้อน
ตัวใหญ่คือแม่มันเด้อพี่น้อง
จำแตะน้ำละล่ะมันก็ยิ้มข่อยเห็นอยู่ในคลิปนะ
เดี๋ยวเอามากินนะ
FC ก็ถามมาทำไมน้องอ้นนึง จำแต่น้ำละล่าให้ลูกกิน <laughs> จำแต่น้ำธรรมดา
จ้ำน้ำแกงก็ได้มันมีแขวมันกินน้ำแกง
เออมันก็กินแซ่บกินแบบปั๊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 บนะ กินเก่งบ่ซื้อซะ
เอากันจะไปริมโค้งกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินเก่งคือน้องเมฆกันล่ะมีแต่มาหน้าแต่ว่ากินเก่ง
ไปซื้อไปจ่ายตลาดมาแล้วเรียบร้อย ซื้อกุ้งซื้อหอยมังหุงหมักหอย แล้วก็จะไปปิกนิกกัน
บอก FC น้ำเดี๋ยวสิว่าพากันมาสั่งคอนเทนต์
ก็
รอ
ห้วย
อยู่รองานอยู่ แต่
รองานรอทางนั้นอนุมัติก่อนเนาะ
มารออยู่นี่แหละพี่น้อง
โอ้มันก็บ่แม่นจะได้ดังใจเนาะเฮ็ดหยังอะไรมันนี่
เนาะ
มารอเป็นหมู่น้ำเอื้อยตั้งมาลิดน้ำเพิ่นก่อน
ปุ๊บปั๊บ
แม่นแล้ว
คันรออยู่เพื่อนก็คือบ่รออยู่เพื่อนจังบ่เปลืองเงินว่าเอ้าก็อยากมาถ่ายคลิปน้ำเอื้อยก่อน
แม
แม่นแห่ละมาม่วนนำกันแล้วเออน้องเฮา
แต่งานเฮาคือ
ก่อนลงไป
หาถ่ายคลิปเนาะ
ก่อนลงประจวบอะสิซะ
เออ ไปประจวบคีรีขันธ์พอดี
ประจวบพู้นแล้วผู้ได้เป็น FC ข่อยทั้งคุณก็มาทักทายข่อยเด้อข่อยบ่ได้ขี้คุยปานนั้นดอก
ไม่ได้กี่คุย กี่คุยในฮะแล้ว
เออ
เจ้าหน้าที่เฮาทำงานทำการเห็นบ่
โอ้มื้อนี้มัน
ท่านตั้งคู่มือเพราะว่าทางติดชายแดนเนี่ยชายแดนลาวไทย
แม่
บ่าวเพชรโดนประจำดอกบ่าวเพชร
โอ้ยเพิ่นลึงหน้าไปหมดแล้ว
เอาอีกแล้ว
ไปเที่ยวไปเที่ยว
เจ้าหนึ่งก็มาเที่ยวดูแถวเหรอ
เออจนมันถามมาโอ้รถคันนี้หน่วยจักเที่ยวนี่แล้วเอาหยอก เจ้าข้อยก็เรียนอยู่แถวนี้เนาะพี่น้อง
บางหลายอยากเหี่ยวบอกเด้อพี่ มาพี่กับ
แอร์เย็นอยู่ปะ
โอ้ยเย็นคักได้รถนี่จ้ะ
มันเย็นแล้วเด้เย็น
อยากได้เด้พี่น้องเอ้ยอยากได้เมื่อไหวอีลาวเด้
<laughs> เอาคันใหญ่ปานนี้ติอ้น
อืม
เอาแบบนี้เลยเนาะ
โยเห็นบ่ลูกหลานหลายเนาะ
แต่ว่ามัน อ้นตัวเห็นถึงความสะดวกหรือว่ามันสบายบ่ที่อ้ายซื้อมาจะว่าบ่ได้
เออมันก็คักแล้วว่าสิซะ
เออ
ความสบาย
มันสะดวกสบายเฮามันกว้างขวาง
ใครก็รถกระบะว่าซั่นซะ
คันมีเงินขอยก็สิเอาแบบนี้เลย
เออ
<laughs> เออ
เออ
อืม
เพราะว่าเฮาซื้อตามเฮาใช้งานแม่นบ่ล่ะเฮาใช้
ถึงเลขก่อน
มันห่มอะนะแบบญาติพี่น้องเขาขึ้นมันก็ห่ม
งานเท่าใดเฮาเออ
นั่งแม่นเลย
ทุกคน
มันโฮมทุกคนมันบ่แหย่มันบ่เบียดกันนั่งเบาะไผเบาะมัน
อืม
มันสะดวกสบาย
สบาย
มีเงินขอยก็สิเอาในคันเอา
คันนายมีเงินเอาไปเปลี่ยนเบาะที่มัน VIP กว่านี้แฮงสินั่งสบาย
โอ้
อืม
ยสาธุพันเลขหกโตเนี่ยแม่เนาะเอารถแบบนี้คันหนึ่งกระบะคันหนึ่งไว้ขนของ
เออ เออถูกหวย
อืม
แต่ว่ามันก็ต้องมีแบบมันใช้งานคนละอย่างกับบ้านนั่นก็อยากมีเนาะอ้นเนาะ
อืม
มันใช้งานคนละแบบ
รถเก๋งน้อยๆก็อยากมีอีกได้บัดนี้เนาะ
เออ
แม่น
โอ้ตายห่าเลย
จะมีคนละแบบ
เพราะว่ามันอยู่ที่การใช้งานของ
มนุษย์มานานี่
ไปตลาดตะลีต่างหาก
มันพี่น้อง
โอ้ยขี่รถจักรเอานะ
ข่อยยังอันข่อยก็ยังขึ้นไปขึ้นมากูเบิดงวดก่อนเด้ออดเอา5-6 ปี
เออกระบะมันก็สำคัญเลยพี่น้องเพราะว่ามันใช้งานคนละอย่างแหม
กูจะเอากระบะได้บาท <laughs> เออ บ้าเขาเอามือสองดอกพอได้ขี่พี่น้อง
เฮ้ย ให้เบิดเป็นที่อันที่อันอันละอันก่อน
อืม อืม
อืม
ก็ยังว่า
จะนอนมันนั่นทุ่มนี่อันนี้ทุ่มนั่นบ่ได้
ตายเขาหยุดเบิด
แม่น
เขาหยุดเบิด
<laughs> อยากได้ไรเขาหยุดเบิดเลยแบบนี้
เออ
แล้วบ่ได้ซ้ำโอ้ยอี
แมน
คันเฮาสิใช้คำว่ารถอันไหนสำคัญกว่ากันก็บ่ได้เด้
คกเอ้ยเขาสิว่า อีสมองตื้นแล้วเจ้าหน่อยเขา
แมน
รถกระบะเขาก็มีความสำคัญ
สิด่า
เอาอันนี้ให้รอดกันนะอีโคกมึงจะว่าไงไรบอกพูดว่า
ของเขา เอาความฝัน
เอามือแปดกระบะก็ได้เออ
คนเฮาเว้ากันไปมันบ่เสียหาย
เอามือแปดราคาแบบแสนกว่าบาทเนี่ยผ่อนเอาเดือนละ4-5 พันแบบเนี้ยนะพี่น้อง โอเค
ครับพี่น้องครับโอเคพี่น้องยังไงก็ฝาก
ลา บ๊ายบาย
จ้า
ติดตามเป็นกำลังใจเนี่ยเด้อพี่น้อง
บ๊ายบาย
จ้าจ้า
เด้อ สวัสดีครับ